อยากให้พูดถึงการมาร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานกับคุณแมวนะคะ
ก็อันนี้อาจจะเป็นครั้งที่สองของพี่ฟรีนเพราะว่าครั้ง
ค่ะ
ใช
ก่อนไม่ได้มาก็
ใช่
ใช่ใช
ดีใจค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งที่มอบโอกาสให้กับทุกๆคน
่
พูดถึงเคล็ดลับของแต่ละคนหน่อยซิแบบว่าเอาเบคดีกว่าตอนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยเราแบ่งเวลายัง
เคล็ดลับ ในการ balance ชีวิตเหรอคะ
ใช่
ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้คือเราจะต้อง make sure ว่า life balance ของเราดีทั้งการ have fun working exercise คือทุกอย่างจะต้องครบหมดเลย จะได้ทั้ง mental กับ physical health มันดีจริงๆ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆค่ะ
พี่ฟรีนล่ะคะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็พยายาม balance ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มออกกำลังกายเริ่มทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พยายามนอนให้ได้เยอะๆค่ะแล้วก็จริงๆการทำงานหนักก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าก็ต้องหาเรื่องที่แบบว่าผ่อนคลายผ่อนคลายให้ตัวเองด้วย
พี่น้ำล่ะ
ก็ช่วงนี้ก็คือพยายาม balance ชีวิตให้ดีขึ้นค่ะก็จากที่เป็นคนนอนดึกก็ตอนนี้ก็พยายามนอนให้เร็วขึ้นทานอาหารมีประโยชน์แล้วก็ ออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็แบบ เต็มที่กับงานเวลาสนุกก็สนุกแต่เวลาทำงานก็คือเต็มที่ตั้งใจค่ะ
พูดถึงคิวงานที่แน่นของทั้งสามสาวบ้างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เราแบบว่ามีอีเวนต์มีงานอะไรยังไงบ้าง เอาเริ่มจากคู่ฟรีนเบคก่อน
จริงๆ เราก็ทำงานกันทุกวันเนาะใช่ไหมแล้วก็มีอีเวนต์บ้างถ่ายนิตยสารบ้างเดี๋ยวจะเริ่มเวิร์กช็อป
ใช่ใช่ค่ะ อ่า
อ่
หนัง <laughs> ใช
หนัง
า <laughs>
่ ค่ะ
ก็หลักๆพวกเราก็น่าจะเป็น World Tour แหละเนาะที่แบบว่าต้องบินต่างประเทศบ่อยๆใช่ค่ะ
Yep
ค่ะของหนูก็เป็นมี World Tour กับน้องๆแล้วก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปแล้วก็ตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ค่ะเรื่องหนึ่งใช่ค่ะ
เตรียมตัวสำหรับ World Tour ยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เตรียมตัวสำหรับ
เตรียมตัวสำหรับ World Tour ยังไงบ้าง
World Tour
อ๋อจริงๆเราคุยกันเรื่อง costume เป็นหลักเนาะแบ่บว่าอยากให้แต่ละที่แบบตื่นตาตื่นใจกับ
ใช ใช
ใช
สิ่งที่เราพา
่
่เปลี่ยนลุค
ไปทุกๆวันใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเหมือนโชว์ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
step เดิมแหละ
ใช่เซตเพลงจะเหมือนเดิม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มันอยากให้ว้าวขึ้นน่าจะเป็น costume ใช่
กับเรื่องสภา
แล้วก็เตรียมความพร้อมกันอยู่แล้วใช่
อืมค่ะ
งั้นอยากจะขอมาพูดถึง part เดี่ยวของแต่ละคนบ้างตอนนี้เริ่มจากพี่น้ำก่อน
ครับ
ค่ะ
สำหรับซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กระแสตอบรับก็โอเคเลย ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ200,000นิดๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบหลายๆคนก็พูดว่าแบบเอ้ยเพลงดีเพลงแบบติดหู
อืม
ใช่ค่ะก็โอเคเลยสำหรับเพลงซิงเกิลแรกของตัวเองในชีวิตนี้ค่ะ
คราวที่แล้วแบบว่าพี่น้ำกับเบกกี้ก็มาบนที่งานแพรวนะรอบนี้ลองสักทีดีไหมกับแบบจะกลับไปร้านแตก
บนเหรอโอ้ยใครแล้วเราบนว่าอะไรนะ
ใช่
เต้นเต้นเต้น
นั่นน่ะสิ
อ๋อเต้นใช่ไหม
อ๋อแล้วหนูก็เต้นจริงปะใช่หนูก็เต้นจริง
จ๊ะหนูก็เต้นจริง
ล้านวิวยังไงล้านวิวจะเอาฟรีนเบคมาเต้นด้วยไหม
ก็ ได้ทำได้ไหมสอง
อ๋อ
ทำเรื่องขอคิวด้วย
คนนี้
ทำได้ทำได้
นะ
ทำได้ใช่ไหมโอเค
แต่เต้นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไร่ก็ถ้าสมมติว่า
เออใช
MV เพลงพี่นำล้านวิวก็เดี๋ยวจะเอาฟรีนเบคมาเต้น
อ๋
เออ
ด้วย
อ
ยังไงคะน้องๆโอเคไหม
ได้อยู่
แน่นอนแน่นอน
เอ้ย
แล้วร้านวิวต้องมาร้านวิวต้องม
เลิศ
เอ
า
อ
เก่งมากช่วยขายของ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะป้ายนี้ศักดิ์สิทธิ์
สาธุสาธุสาธุ
มูแล้วเหรอ
มูแล้ว
แต่ครั้งที่แล้วจริงนะ
อ่ะพอมาถึง part ของน้องเบคบ้าง70
เออใช่ไหมคะจริง
ล้านแล้ว
เขากำลังโหก็เกินคาดเกินคาดสุดๆค่ะไม่คิดว่าจะถึง แล้วก็คือตอนนี้ก็ลุ้นกับพี่ๆใน LOL ทุกคนเลยค่ะ ว่าแบบจะไปถึงไหนค่ะคือ
ร้อยแน่
ร้อยหรอ
ร้อยร้อย
ร้อยแน่
ต้องรออยู่แล้ว
ร้อยแน่
ใช่หนูก็บอกน้องว่าแบบยังไงก็ร้อย
ใช่ยังไงก็ร้อยอย่ากังวล
ก็ถ้าร้อยก็ดีมากๆค่ะ
ก็ดีค่ะ
อ่างั้นก็อ้อนแฟนๆหน่อยนะน้องเบค
ถ้า ยังไม่ได้ดูก็ไปดูเยอะๆนะคะอาจจะดูแล้วรอบนึงแต่ก็ไปดูอีกรอบอย่างที่หนูบอกดูนะโมรอบนึงดูแมวรอบนึงดูเพื่อนรอบนึงดูครอบครัวรอบนึงแบบดูเพลงรอบนึงมันมีหลายๆอย่างค่ะ
เออ เออ อืม
ไปดูกันเยอะๆนะ
สุดท้ายมาถึงพี่ฟรีนล่าสุดกับ photo concept วันเกิดที่ปล่อยออกมา
ค่ะ สวยไหมคะ
สว
สวย
ย
ก็ติดปีกไปเลย
ติดปีกไปเลย
Butterfly
บินมาเลยใช่ก็จริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นตัวที่แบบบ่งบอกตัวเอง
butterfly
อืม
ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่แบบช่วยกันคิดกับพี่ๆทีมงานด้วยในทุกๆ part การทำงานเลยตั้งแต่ออกแบบหรือว่ารวมถึงเพลงที่จะใช้ในคอนเสิร์ตด้วยค่ะก็เดี๋ยวน่าจะวันที่18น่าจะมีคอนเซปต์ที่2ออกมาก็อยากให้รอติดตามค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอกดบัตรกันนะคะทุกคน
อืม อืม
เรียกได้ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ
อุ้ยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ค่ะตอนแรกอะหนูก็ไปอ่านในทวิตว่าแบบแฟนๆอยากได้แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่คิดว่าทางค่ายจะจัดให้ใหญ่ขนาดนี้
เออ
<laughs> แต่ก็ต้อง
แต่
ทำได
ใช่
ทำ
้
ต้อง
ได้
ลองดูว่าบัตรจะหมดหรือเปล่าค่ะ
หมดค่ะหมดหม้ดภายใน
หมดอยู่แล ว
แต่หลายคนก็พูดว่ายิ่งน้องบอกว่ายิ่งใหญ่แต่แฟนๆก็ยังพูดว่าเอ้ยจะพอสำหรับ
หนึ่งวิ
จริงเหรอ
แฟนๆพี่ฟรีนหรือเปล่า
หนูยังคิดอยู่เลยว่าแบบมันเยอะมากแล้วนะคะ6,000กว่าที่นั่งเยอะเยอะมากหนูก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ อยากเตรียมโชว์ให้มาออกแบบออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
แล้วในงานวันเกิดปีนี้จะมีแบบมีคิวศูนย์ขึ้นมาโชว์ด้วยหรือเปล่าคะ
มี guest ค่ะรับเชิญที่ หนูว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับหนูแหละใช่ค่ะนอกจากพี่ๆในค่ายแล้วก็ยังมีพี่ๆนอกค่ายด้วย
ว้าว
แปลว่าคิวศูนย์ตรงนี้ก็ได้ไปใช่ไหม
ได้ไปหมดเลยได้ไปอยู่แล้ว
เออ
ต้องไปเล่นตลกกันไง
ต้องไปเล่นตลกอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อจะมีโชว์อีกแล้วเหรอ
ใช่มันอยู่บนเวทีมันก็ต้องจอยๆกันอยู่แล้วไง
โชว์ตลก ใช่
มาสุดท้ายแล้วให้ทั้งสามคนฝากหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะก็ฝากติดตามได้ที่
ค่ะ
Idol Factory ใช่ค่ะทุกๆช่องทางเลยค่ะ
Idol Factory ค่ะ
พี่น้ำฝากเพลงอีกสักรอบหนึงค่ะ
ก็ฝากเพลงรักต้องมูด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าถึง100ไอ้1 ล้านวิวไม่ใช่ 100
100 ล้าน100ล้าน
1 ล้านวิว ก็เดี๋ยวเจอเลยฟรีนเบคเต้นด้วยม่วนแน
อ่าได้ได้ค่ะ
่
ได้เลย
ค่ะ อ่ะเบกจี้อ๋อไม่ต้อง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอคำถามหนึ่งทิ้งท้ายวันนี้น้องแบ็คแต่งตัวเซ็กซี่ไหมคะพี่ฟี
ค่ะ หนูเป็นคนเลือกชุดให้เอง
ใช
ว้า
่
เป็นคนเลือก
ว
ใช่คือชุดทุกชุดเดี๋ยวนี้จะแบบเป็นคนเลือกกันเองใช่แล้วก็นี่จะมองถึงความเหมาะสมในแต่ละชุดในแต่ละงานใช่ว่า
อืมใช่ค่ะ ว่าใคร
Yep
แบบอย่างพี่น้ำควรใส่ชุดนี้อะไรอย่างงี้
วันเนี้ย วันนี้ชุดนี้ก็ฟรีนเลือกให้
เราสวยมาก
เธอก็สวย
แล้วคือทุกๆชุดคือจะเหมาะกับสรีระของแต่ละคนใช่ค่ะก็อยากให้แบบทุกคนออกมาสวยที่สุดในฉบับของตัวเอง
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กัปตัน